ศึกสงครามแห่งโยนก ราชบุตรสิงห์ทอง ม้าหนึ่งตัวมีดหนึ่งเล่ม ออกศึกสงครามกับกองโจร เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ติดตามรับชมครับ เอกลักษณ์เจริญรัตน์
หัวอกสะท้อน อ่อน หทัย
เป็นไงบ้างพระองค์
เมื่อยามที่ไกล ราชทาน มาต้อง มารับ โทษท่าน จากพ่อท่าน เนื้อที่ จะต้องมาปราบ กองโจร ต้องโลดโผน จำใจ
ค่อยๆโดดเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
ต่อ อาเพศ
ค่อยๆโดด
เหตุร้าย
ผมไม่เยี่ยมนะ
มันสุดทำใจ หลีกลี นี่แม้กำลัง อ่อนล้า ก็ห่วง อาชา ของเรา
โอ้นี่ลูกม้าปะเนี่ย
ยิ่งสืบเท้า ก้าวเท้า ก็เหนื่อย หลายเท่า วิธี จะเข้า ป่าลึกรกชัด เหมือน ถูกปัด เชชัย เปลี่ยนจากเอ็ม เมืองลิง ยิ่งร้าย เพราะพ่อ เขาดูไกลๆอยู่นี่
ครับพี่ เล่นไวๆปวดท้องเยี่ยวแล้วเร็วๆแล้วห้องน้ำไกลชิบหายเลย
แหม จะต้องห่วงทำไม เดินไปคณะนู้นได้
ไม่ได้ปวดเยี่ยว
เขาอยู่ใกล้ๆเรานี้
ลมก็แรงด้วย
หากสองสิงห์ทอง นั้นต้องหาไทย ช่วยปรบมือให้เจี๊ยบท
เสียงปรบมือสักครั้งครับผม
ี
กราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมาก เมื่อกี้ไม่ได้ลอง
โอ้ยขยันจริงๆ
ย
ราชโอรสสิงห์ทอง
ด้วยอาชา กระหายน้ำที่ดำเดิม
ก็ควรเหนื่อยหรอก
เหมือนไม่ปลื้ม หึมโมโห และหุนหัน ทั้งคนควบหรือก่อช้ำสุดจำนั้น มาเพียงลังพังหรือยังหวัน ซึ่งอันตราย
นี่จะเดินไปไหนนักหนาเนี่ย
จะขึ้นเขา ลงห้วย
โอ้ย
ใครจะช่วยแน่
เวียนหัวก็ลิเกตัวนี้จัง
ถ้าเราต้องพายถ้าเราต้องแพ้ แก่โจรร้าย
เล่นเหมือนจะไม่มีงานแล้วอ่ะ
จึงพลันจะพลันโดด แล้วลิงโลดกระโดดไป เข้าสู่ใน ป่าลึก ว่ารกชัด เข้าไปเลย
ไปแล้วเหรอ
ไปจ้ะนี่มากูหรือหนูเนี่ยฮะ
โอ้ย พี่
โอ้ย
พง
มาเร็ว
ว้ายแล้ว
อ้าวแล้วไอ้คนนั้นไม่มาช่วยเลย
อ๋อ
มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ช่วยหน่อยแล้ว
เอาแล้วไม่เอาหมาออกเดี๋ยวก็นั่งกระโดดอยู่งั้นน่ะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วเอาหมาออกยัง
โอ้ยโอ้ย นี่โอ้โหเกี่ยวอะไรขนาดนั้นนะพวกคุณ
ตายแล้ว
ไม่ได้
กระเด้งกระเด้าใหญ่เลย
กูไม่เกี่ยวว่าเดี๋ยว
เอาออกกันแล้ว
กูไม่เกี่ยวว่าเดี๋ยวหนูหนี
นี่ม้าหรือแพะนะตัวเท่านี้
รู้สึกตัวใครช่วยไว้
ยังเลย
ยังไม่ได้ช่วยเลย
ช่วยเขาสิ
อ่ะช่วยแล้วช่วยแล้วตื่นเลยก็เลย
เร็วช่วยเขาแล้วเร็ว
แล้วข้างหลังเขาแต่งตัวกันเรียบร้อยแล้วน่ะ
มึงขยันเหมือนกันเนาะแอมเนาะ ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ฮะ ฮะ
ระนาดงงอยู่
ไวๆพี่ลิเกลพบุรีจะเน่าแล้วเร็วๆ
เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวกูนึกก่อน
ฮะ
เอาเหมือนเหนื่อยอะเนาะ
โอ้โหอย่าหายใจแรงสิ
เฮ้ยตาเหลืองๆเป็นไรปะเนี่ย
อะไร
ตาแกเหลืองๆจังวันนี้
พอหายใจแรงเขาก็รู้อายุหมด
ยังวะ
อ๋อเหรอ
แม่หญิงช่วยเหลือข้าพเจ้าไว้ จะเป็นการดี ถ้าให้ข้าพเจ้าได้พำนักพักอาศัย อยู่ณบ้านเรือนของแม่หญิงก่อน รุ่งเช้าข้าพเจ้าหายดี ก็จะตอบแทนบุญคุณแม่หญิงด้วยการเป็นผัว
ฮะ
ฮะ
เป็นผัวเลยเหรอ
มึงจะไปตอบแทนเขายังไงเขามากับพ่อเขา
ไอ้บ้า
พี่สาว
ไอ้บ้า
ใคร
พี่สาว
พี่สาวเนี่ย
พี่สาว มา ใครสาวเมื่อเย็นยังยืนเยี่ยวก็กูอยู่เลย
ไม่ใช่
มึงก็เนาะ
สาวที่ไหนเยี่ยวไกลก็กูอีก
ช่วยข้าพเจ้าด้วย
ก็รู้นะว่าของใครใหญ่
ฮะ
ช่วยข้าพเจ้าด้วย
ช่วย แล้วจะไปอยู่บ้านเราเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
เราขอแนะนำตัวก่อนแล้วกัน
ได้จ้ะ
เราให้นามว่าลำดวน
จ้ะ
เป็นคนอยู่แถวนี้แหละจากบ้านฉันอยู่ไม่ไกลคุณคงไปไหว
ยินดีที่รู้จัก
แต่ว่า คุณเป็นใครฉันไม่รู้จักมาก่อนให้ฉันรู้ชื่อเสียงเรียกนามก่อนได้ไหม
ใช่
จะเป็นใครก็ช่างข้าพเจ้าเป็นมิตรแท้แด่แม่หญิง
ดูนุ้ยกะลำก็ลำเอา
ลิเกตัวนี้จับทางยากว่ะ
เจ้าสิงห์ทอง มอง ตาทัก
เขาเล่นเสียงว่ะ
ดึกซะมั้ง กูว่าดึกซะมั้งวันเนี้ย
แม่ขุนนั้นยา
คณะสองแต่งตัวแล้ว
ใสผลัก
ระวังมือด้วย
แล้วหนีจาก
ห่างๆหน่อย
ตัวพี่
จะไปเขี่ยนมนางเอกเอาเข้า ห่างๆมือหน่อย
จะไม่ทำให้เจ้า
ร้องไม่ได้แล้ว
ร้าวราน
ให้ห่างๆหน่อยมือไม้
เพราะรักสงสาร นารีโอ้ย โอ้ยช่วยข้าพเจ้าด้วย
โอ้โห
ถามชื่อยังไม่บอกเลยเนี่ย
ข้าพเจ้าชื่อสิงห์ทองจะไม่ยิง
เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชม
ชื่ออะไรนะเราไม่ได้ยิน
สิงห์ทองจ้ะ
สิงห์ทองเป็นใครมาจากไหน
จ้ะ พ่อของข้าพเจ้า ชื่อว่ามหินทราชแม่ข้านาตยาจะไม่ยิง
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปพักที่บ้านเราก่อนก็ได้นะ
จ้ะ
เฮ้ยหยุด
อะไรกันอีกวะเนี่ย
พ่อ
โอ้โหร้องเลยพ่อทางโน้น
พ่อนู่น
โน้ตพ่ออยู่นี่
มึงทำไมมั่วไปหมดเนี่ย เฮ้ยลิเกมึงเล่าเรื่องยังไงวะเนี่ย
กูเคลี้ยงด้วยดาบเลย
หน้าเขาเหมือนเฉยๆ
งานวัฒนธรรมจังหวัด
ลำดวนมานี่
เอาแล้วลิเกพี่น้องเอาแล้ว
ลงมาอยู่นี่
เจอกูไม่ได้เลย
นี่มึง บังอาจมากมาย
เกพี่น้องปล่อยเขา
เฮ้ยนี่มึงแน่ มาจากไหน หน้าตา มึงไม่ ค่อยซื่อ กูวิลสมิธ
โอ้โหวิลสมิธ
น้อยไอ้คริสล็อก
เดินมากูนึกว่าวินมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวตบ ให้น็อกคามือ
เขาต่อต้านการรุนแรงอยู่
เรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาเราอย่าไปยุ่ง
จัดการ เห็นไหม
นี่วัฒนธรรม
ไป
อันเกริกไกร
ไปรับรางวัลใครครับ
รับรางวัลก่อนนะคะ
มันก็เนียนๆนิดนึง
ขอบคุณมาก
เล่นได้นิดๆหน่อยๆก็เล่น
กราบขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจนะแม่นะอย่าเจ็บอย่าไข้ให้ตายไปเฉยๆนี่นะ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
มาถึงอายุ100 ปีนะแม่
ลานวัฒนธรรม นำเกริกไกร ในเจี๊ยบไปเกี่ยวอะไร กับออสการ์
เอ้า อีกหน่อยลิเกจะไปเล่นออสการ์แล้วมึง
นี่เที่ยวไปดึงเอามา มันต่างเวลา หลายมือ ถ้าหากเจ้าเป็นโจรป่า
ไม่ ลากเลยลาก
เจ้าจะมา ปรักปรำ
ไม่ก็ลาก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 
ไอ้โจรร้าย
ขยันพูดซะด้วย
ใจดำ
ลากลากลาก
ดูหรืออย่าทำเป็นดื้อ
ไม่ใช่
นี่ให้ เจ้าสาม รุมหนึ่ง
หนูเหรอเอ้า
นี่
พระบุญ
เฮ้ยแม่กูก็มาว่ะ
เราถึง ก็ไม่หนี ถ้าหากเจ้าจะ ไล่บี
แม่
รับรองไม่มี สื่อบือ
ไม่เกินสี่คำนะไม่ใช่เอ๋ เออ
ถือวิสาสะ ก็จะเสียบ มันใส นักเจี๊ยบ กุนซือ
อย่าไปยอมพี่
นะ
อย่าไปยอม เอา
ไม่
ลองแม่งอีก
ยอม
ต่อเลย
เดี๋ยวไปเบียดเวลาข้างหลังเขา
มึงสายเลือดของไอ้มหินทราช
ถูกต้องแล้ว
คนอย่างมึง
ใครครับ
มึงไม่ใช่ศัตรูของกู
ใครครับ
คนที่เป็นศัตรูของกูก็คือพ่อของมึง
หัวหน้ารับรางวัลหัวหน้าอย่าล้ม
โอ้โหขอบคุณครับคุณ
หัวหน้า รับรางวัล
โอ้โห
หยิกเล็บมันเจ็บเนื้อ
ขอบคุณที่ดันด้นมาเนาะ
กลับขอบพระคุณนะครับ
ถ้ากูจะฆ่ามึงนะมันง่าย
ขอบคุณมากมากครับ
ขอบพระคุณน้ำใจ
ให้กูจับกุมตัวมึงกลับเข้าสู่ซ่องโจรดีกว่า
ฮะอ๋อ
จะทำร้ายจะฆ่าจะแกง ก็เชิญครับ
เอ๋ เขาเรียก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาเรียกว่า
มึงอะ
ขอบคุณมากครับคุณพี่ขอให้พี่อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งไหนให้สมความ
ขอบพระคุณมาก อ่ะ หนู ไอ
คุณนายครับคุณ ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับให้มา100ขอให้กลับไป100 ล้านนะพี่นะ
อุ้ยเขาจะให้
ขอบคุณมากครับ
เขาจะมองเห็นพวกเราไหม
ขอบคุณครับ
น่าจะไม่เห็น
ขอบคุณนะพี่
เฮ้ยรางวัลดีว่ะเฮ้ย
ขอบคุณมากจ้าคุณพี่จ๋าขอบคุณมาก
เล่น 2 ชั่วโมงไม่พอไอ้เอ๋ร้องหรอกเชื่อเถอะ
ไม่เห็นจริงๆด้วย
เล่นไปเถอะไม่ใช่คณะเราเล่นแม่ม
อยากดูงานเต็มๆต้องหาทั้งคืน
หา
หาทั้งคืน
ไม่แพงครับไอ้ก๊อฟมันบอกแล้วไม่แพง
ไม่แพงครับ
ไม่แพง
19,000 ข้าวไม่ต้องเลี้ยงเดี๋ยวเอาไปกินกันเอง
จะจับตัวข้าพเจ้า
ไปด้วยนะ
จะเชือดเนื้อเถือหนังก็ยินยอมพร้อมแล้วชาติเชื้อกษัตริย์ไม่พรั่นตาย
ไอ้หานฆ่ามัน
มึงเป็นใครมาจากไหนกูไม่รู้ แต่ที่รู้ๆว่ามึง คือสายเลือดของมหินทราช เพราะฉะนั้นดังนั้นแล้ว พระอ้าวไอ้เคียบ มึงเอาดาบไปให้เขาทำไมเนี่ย
เอามาให้แล้ว
กูจะเล่นต่อไปอีกหน่อยมึงเอาดาบมาทำไมเดี๋ยวกัน
ไม่ได้แล้วเขามายืนเต็มหลังเวทีแล้ว
อ๋อมึงจะสู้ใช่ไหม
สู้สิ
ยอมให้จับตัว
แน่นอน
ท่านผู้ชมครับในค่ำคืนนี้ชมลิเกโคตรมันครับ
ไอ้นี่คือลูกของมหินทราชศัตรูของพ่อ
สนุกเหรอ มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูสักคน
ลำดวนลง
ระวังตัวด้วยราชโอรส
พระองค์ท่านสิงห์ทอง
กูว่าคู่นี้ไม่ทะเลาะกันหรอกมึงเชื่อกูเถอะ ถ้าลำกันอย่างเงี้ยไม่ได้ฟันกันหรอก
นี่ยังแค่สองอ มึงลำซะไม่น่าสู้อยู่กลางเขาเลย ซื้อเวลาเขาต่อไปเลย
อที่สามอที่สามมาแล้ว
ไอเอกสู้สู้ไว้เอกเว้ย
ระวังพวกเรากายเพื่อพระองค์ท่านสิงห์ทอง รู้สึกว่าน่าจะเที่ยงคืน
ไม่ได้เลยไม่ได้แล้ว
ขอบใจมากสิงห์ชัย
เอาไออนี้ก็ไม่ธรรมดาครับโอ้ย
ซื้อเวลาเขาต่อไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวผาภูมิไม่ได้ออก
เขาขายเหรอ
สามอนี่ลวงมาทีไรกูปวดหัวทุกทีเลย อะไรครับ
หมดเวลาทำการแสดงครับ
ในค่ำคืนนี้คำพูดใดกิริยาใดวาจาใดไม่สุภาพพวกเราทีมงานเจี๊ยบ เอกพงษ์ ขอ
เฮ้ยกูยังไม่ได้ร้องเลย
ขมาภัยด้วยนะ
โอ้ขอบคุณครับคุณยาย
เวลาเข็มนาฬิกากำหนด
ขอบคุณครับคุณยายครับ
กูยังไม่ได้ร้องเลย
จำใจงดรายการแสดงเวที
กูยังไม่ได้ร้องเลย
หมดเวลาจำต้องลาน้อง
ไม่ต้องร้องแล้ว
ให้กูร้องก่อน
พี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบ
พบกับศิลปินรวมใจ
อีกสักครู่พบกับทีมงานของชมรมลพบุรีนะครับ
ชมรมลพบุรีกูยังไม่ได้ร้องเลย
ครับ
ไม่ต้องร้องแล้ว
กราบขอบคุณวัฒนธรรมจังหวัดนะครับท่านผู้ว่า
ขอบคุณครับ ครับ
กูยังไม่ได้ร้องเลย
ราชการจังหวัดนะครับ
โอ้ย
ขอบคุณคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณคุณยายนะครับจากสมุทรปราการนะครับร้านครัวทวี
พี่คุยกับใครอ่ะ
ดังๆนะดังๆนะพูดดังๆหน่อยพี่
ร้านครัวทวี
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องชาววัดละมุดวัด
เขาลาคนดู
จ้า
จุฬานะครับ
ครับ
แล้วก็ จาก
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะครับ
ดำเนินสะดวกด้วย
ดำเนินสะดวกนะครับสวนมะพร้าว
นนทบุรี
นะครับ
โอ้โหไม่ได้ร้องก็ขอให้ได้พูดเถอะเนาะ
กูยังไม่ได้ร้องเลย
เอา
ไอ้หนูใจเย็นลูก
ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับถ้าหากว่าสิ่งที่ได้ครับ
พบกับภาคภูมิอะไรนาถคมแล้วก็ชมรมลพบุรีครับสวัสดีคร
เสียงประมือคือกำลังใจให้กับศิลปิน
ขอบคุณครัับ
บ ยังไม่ได้ร้องเลย
ครับก็จบลงไปแล้ว
คุณยายเดี๋ยวคุณยายเรียกใคร
คุณยายเรียกใคร
สำหรับคณะแรก
คุณยายเรียกใคร
อ๋อ ขอบคุณมาก
ของทีมงานพระเอกน้องเจี๊ยบเอกพงศ์
ฮะ อ๋อฝากให้ผู้กำกับผู้กำกับ